มาครับวันนี้ เรามาติวกันนะครับในเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะครับของ วัสดุก่อสร้างทางนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของโครงสร้างของชั้นทาง เรามาดูนะครับลักษณะของงานถนนก่อนว่ามันจะมีโครงสร้างของชั้นทางอย่างไรบ้าง ถนนแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ ที่เป็นผิวทางแบบ flexible กับแบบ rigid นะครับ flexible ก็คือถนนลาดยาง แบบ rigid ก็คือถนน ถนนคอนกรีตนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับ ก็คือลักษณะของโครงสร้างทางก่อน นะว่ามีอะไรบ้าง มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก คสลนะครับ เริ่มนะครับในการดำเนินการเนี่ยเราจะต้องตัวนี้คือระดับดินเดิม เราต้องมีการเปิดหน้าดินก่อนนะครับ เปิดหน้าดิน เปิดหน้าดินปั๊บนะฮะ ตรงดินเดิมเนี่ยเราต้องเกลี่ยแล้วก็บดอัด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Standard Proctor คำว่าเปอร์เซ็นต์ Standard Proctor คืออะไรนะครับ เราจะเอาดินตรงนี้นะครับไปหาค่าที่เราเรียกว่า Gamma D Max ก่อน แล้วก็ Optimum Moisture นะครับ หรือ โอ เอ็ม ซี จากนั้นนะครับเราก็ทำการหา Fill Density นะครับ วิธีการ Fill Density คืออะไรนะครับ ก็คือ Gamma Wet นะครับ ความหนาแน่นเปียก เท่ากับน้ำหนักของดินเปียก ซึ่งได้จากในหลุม นะครับ ดินเปียกซึ่งได้จากในหลุม หารด้วย ปริมาตรหลุม ปริมาตรหลุมตัวนี้นะครับ เราหามาจากวิธีที่เราเรียกว่า Sand Cone Method นะครับ หรือวิธีการใช้ทรายแซนที่ พอเราได้ gamma wet มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็หาความชื้นนะครับ หา moisture moisture ก็คือน้ำหนักน้ำหารด้วยน้ำหนัก ดินแห้ง คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ moisture ก็คือเอาดินมานะครับชั่งน้ำหนักเปียกนะครับ เอาไปเข้าเตาอบนะครับ เอาน้ำหนัก เปียกลบกับน้ำหนักแห้งนะครับ หารด้วยน้ำหนักแห้ง คูณด้วยหนึ่งร้อย น้ำหนักเปียกลบน้ำหนักแห้งคือน้ำหนักน้ำนะฮะ ทีนี้ gamma fill ในสนามก็เท่ากับ gamma wet หารด้วยหนึ่งบวก W ส่วนหนึ่งร้อย นะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อย อ่า นะครับ gamma wet เท่ากับหนึ่งบวก W ส่วนด้วยหนึ่งร้อย อ่า ทีนี้ก็จับมาหารกันนะครับ ทีนี้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ compaction มา ทีนี้คำว่า standard เก้าสิบห้า นะครับ ก็คือ อ่าเราก็จะใช้โมน สี่ นิ้วตามสามชั้น ชั้นละยี่สิบห้า นะครับ เปอร์เซ็นต์ compression ก็คือ gamma fill ในสนามหารด้วย gamma d max ในห้องทดลองนะครับคูณด้วย หนึ่งร้อย จะต้องมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ standard นะครับของตัวนี้ จากนั้นนะครับเราก็ดินถมนะดินถมเนี่ยตัวนี้คือดินเดิมนะฮะดินถมเนี่ยเราก็ต้องไปเช็คค่า ซี บี อาร์ ก่อน ค่า ซี บี อาร์ คืออะไรนะครับ ค่า ซี บี อาร์ ก็คือ ซี บี อาร์ ก็คืออค่ากำลังอัดของดินนะครับกำลังของดินมีหน่วยเป็น พี เอส ไอ หารด้วยกำลังของหินมาตรฐานนะครับมีหน่วยเป็น พี เอส ไอ เหมือนกันนะครับตัวนี้กำลังกำลังก็คือ stress นะครับ stress stress ก็คือแรงหารด้วยแรงหารด้วยพื้นที่นะครับหน่วยเป็นนะเขาก็เอาไปเอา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 ดินนะครับไปกดในแท่งพิสตันนะครับแท่งพิสตันเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วนะครับกดได้วัดอพอ dial gauge มันหมุนนะครับวัดแรงเป็นปอนด์นะครับแรงก็คือปอนด์หารด้วยตารางนิ้วนะครับก็คือ stress แล้วก็หินมาตรฐานนะครับกดไปที่จมที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง ค่าไหนมากกว่าเอาค่านั้นนะครับหน่วยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เปรียบเสมือนความแกร่งนะครับความแกร่งของวัสดุอ่าเมื่อเมื่อเราเช็ค ซี บี อาร์ เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาบดอัดแน่นนะครับทีละชั้นอ่านะครับทีละชั้นแล้วก็ตรวจเช็คค่า fill density เหมือนกันนะครับเหมือนตัวอย่างแรกเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ standard ก็คือใช้มูลสี่นิ้วนะครับตามสามชั้นชั้นละยี่สิบห้าอ่านะครับจากนั้นก็บดอัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้เป็นโครงสร้างคอนกรีตจากนั้นจากตัวดินถมก็เป็นวัสดุคัดเลือก ซี บี อาร์ เท่ากับแปดนะครับ ซี บี อาร์ มากกว่าแปดแต่ เก้าสิบห้า modify ทีนี้ modify นะครับเขาก็จะใช้โมนเท่าไหร่ครับโมนหกนิ้วห้าชั้นนะครับตามห้าชั้นชั้นละห้าสิบหกครั้ง แล้วก็ไปพอดกราฟเหมือนเดิมนะครับ gamma D max กับ โอ เอ็ม ซี อ่าทีนี้ โอ เอ็ม ซี ที่เราควบคุมเนี่ยก็คือบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ วัสดุคัดเลือกนะครับจะเป็นตัวตัวนี้นะวัสดุคัดเลือกก็เหมือนเดิมนะครับหาความแน่นเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยจากวัสดุชั้นถัดไปนะครับเราเรียกว่าชั้นรองพื้นทาง รองพื้นทางหรือ ซี บี อาร์ มากกว่า ยี่สิบห้า ตัวนี้คือลูกรังนะครับชั้นถัดไปนะครับก็จะเป็นทรายอัดแน่นนะครับทรายอัดแน่นชั้นถัดไปนะครับก็จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับตัวนี้เป็นคอสลอ อ่า คสล ตัวหลักการจริงๆกับหลักการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็คือเป็นหลักการเดียวกับการออกแบบคอนกรีต พื้นวางบนดินนะครับ ก็ ตัวเหล็กนะครับ เหล็กที่เป็นตะแกรงเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Y-mate ที่อยู่ในนี้เนี่ยใช้เพื่ออะไรครับ ใช้เพื่อป้องกัน เราเรียกว่าเหล็ก temperature ใช้เพื่อป้องกันการแตกร้าวเนื่องจากอุณหภูมิอ่าอันนี้เป็นโครงสร้างของชั้น โครงสร้างเหล็กนะครับอ่าชั้นถัดไปนะครับ เป็นถนน asphalt นะ asphalt asphalt ก็คือยาง เอ ซี นะครับ เรามาดูโครงสร้างทางของถนน asphalt นะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มเหมือนเดิมนะครับก็คือดินเดิมก่อน อันนี้เป็นลักษณะของดินเดิม นะครับ ดินเดิม ปรับดินเดิมเกลี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อกี้เลย ทีนี้เราก็เปิดหน้าดินนะครับ ในการก่อสร้างเนี่ยเราต้องทำการเปิดหน้าดิน อย่างน้อย สามสิบ เซนนะครับในการก่อสร้าง ก็ จากนั้นนะครับ จากดินเดิม ตัวนี้ดินเดิมนะครับ ชั้นต่อไปก็คือวัสดุคัดเลือกอ่าก็คือดินเดิมเนี่ยเราก็ถมมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ standard ชั้นถัดไปก็จะเป็นวัสดุคัดเลือก อันนี้เป็นวัสดุคัดเลือก นะ วัสดุคัดเลือก ซี บี อาร์ มากกว่า แปด นะครับ บดอัดแน่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ modify modify คือมวลหกนิ้ว ดินถมนะครับ มวลสี่นิ้วเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ จากนั้น จากนั้นก็จะเป็น สีเขียวนะครับ สีเขียวตัวนี้คือดินถมกันทางก็คือตัวนี้นะฮะ ซี บี อาร์ สี่ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นถัดไปนะครับก็คือชั้นรองพื้นทาง รองพื้นทางคือลูกรังนะครับ ชั้นถัดไปคือหินคลุกนะครับ แล้วก็ชั้นถัดไปก็จะเป็น prime coat นะครับ prime coat ก็คือเป็นยางแอตแลนติกนะครับ ราดก่อนราดบนผิวหินคลุกนะครับ ก่อนที่จะลงตัวตัวนี้ตัวนี้นะเป็นถนนแบบ Surface Treatment นะครับ เป็น Double Surface นะ ต่อไปนะครับเป็น cap seal นะครับเคน cap seal อ่าเอางี้นะครับพวก cap seal เลยก็คือว่า เราจำง่ายๆนะครับว่า ลักษณะพวกนี้เป็น flexible โครงสร้างทางมันจะเหมือนกัน นะครับ พวกนี้มันจะเหมือนกันหมดเลย นะครับ แต่ต่างกันที่ต่างก็คือผิวด้านบนนะครับที่เป็น cap seal เนี่ยต่างกันที่ด้านบนเท่านั้นนะครับ ชั้นพวกนี้เหมือนกันนะครับที่เราเรียกว่า flexible อ่าเหมือนกัน Asphaltic ก็เหมือนกันนะครับ asphaltic ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นดินถมเหมือนกันเลยนะครับเราไล่เป็นดินถม ดินถมนะครับวัสดุคัดเลือก รองพื้นทางลูกรังนะครับหินคลุกแล้วก็ prime coat ก่อนนะครับ prime coat ก่อนเหมือนกันเลยนะครับ อ่า prime coat พอ prime coat เสร็จก็จะเป็น อ่าผิวทาง นะผิวทางผิวทางจะเป็นแบบ asphaltic นะครับใช้ ยางที่เราเรียกว่า เอ ซี เอ ซี ย่อมาจาก Asphalt Concrete เกรด หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับก็คือความ ความแข็งของยางอยู่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่า อ่าลูกรังนะครับลูกรัง คือลักษณะโครงสร้างเหมือนกันเลยนะครับเราเราเราจำ นะถ้าในการสอบนะครับเราจำแค่สองแบบพอคือแบบคอนกรีตนะแบบคอนกรีตกับแบบ อ่าแบบลาดยางนะแบบลาดยางให้จำตัวนี้นะครับแต่เปลี่ยนที่ผิวทางอย่างเดียว อ่าลูกรังก็ไม่ต้องจำอะไรมากนะครับเราก็ตัดในส่วนที่ไม่ใช่ออกนะครับจริงๆลูกรังเนี่ยโครงสร้าง ให้ดีนะครับมันก็จะเหมือนกัน อ่าวัสดุคัดเลือก อ่าที่ใต้ลูกรังเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ อ่าดินถมอ่าอันนี้ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ standard อันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ modify เหมือนกันเลย นะครับ คำว่าหินคลุกนะครับก็คือหินผสมฝุ่น ดินลูกรังนะครับก็คือเป็นหินผสมดินที่ซึ่งที่มีดินดินมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดินเดิมนะครับเหมือนที่เราบอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับเมื่อกี้ ดินเดิมนะครับความหนาแน่นแห้งสูงสุดหรือ maximum dry density นะครับต้องมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็คือเราไปหาตัวตัวนี้แล้วนะฮะตัวนี้แล้วจะต้องมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถ้าเกิดว่าน้อยกว่านี้ใช้ไม่ได้นะครับ ซี บี อาร์ ไม่น้อยกว่าสองนะครับแต่เมื่อกี้เขากำหนดสี่นะครับค่า swelling นะครับ ต้องไม่เกินร้อยละสี่ค่า swelling คืออะไรนะครับเราเอาดินนะฮะไปแช่น้ำ นะครับนะอันนี้ดิน ความสูง h นะความสูง h พอแช่น้ำมันบวมตัว ไอ้ส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาคือ delta h delta h ส่วน h คูณด้วยหนึ่งร้อย นะครับต้องไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ swelling ดินถมคันทางนะครับ ดินถมคันทางเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะครับบดอัดแน่นต้องไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้า ของ modify อ๋อดินถมคันทาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธี standard นะครับ standard ซี บี อาร์ อันนี้อันนี้ดินเดิมนะครับ ดินเดิม ดินเดิมกับดินถมคันทาง ดินอาจแตกต่างกันยังไงนะครับ อีกนิดนึง ดินเดิมก็คือตัวนี้นะครับ ดินเดิมก็คือเป็นดินที่ที่เป็นดินธรรมชาติ นะครับ ที่เราเปิดหน้าดินขึ้นมา อันนี้คือดินเดิม ตัวดินถมคันทางนะครับ ก็คือเอาดินจากแหล่งอื่นมาถม อาจจะไปซื้อมานะครับมาถม พวกดินเดิมกับดินถมคันทางวัสดุเหมือนกันนะครับ ก็คือไม่น้อยกว่า แกมมา ดีแม็ก นะครับ ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ซี บี อาร์ ไม่น้อยกว่า สี่ อ่าเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นะครับ เราได้พูดไปแล้วนะครับใน ในตัวสรุปนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ชนิดของแอดฟันสำหรับงานก่อสร้าง นะครับ ชนิดแอดฟันของงานก่อสร้างนะครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ